ใน คำว่ากามคุณห้ามีความหมายอย่างไรคะ คำว่าคุณคุณนี่ก็มีความหมายหลายอย่างนะ ถ้าโดยส่วนใหญ่เวลาพูดถึงคุณหรือคุณนะเนี่ยภาษาไทยเราคุ้นเคยกันก็หมายถึงสิ่งดีๆงามๆเป็นสิ่งมีคุณมีประโยชน์หรือเป็นสิ่งที่มีอานิสงส์อะไรพวกนี้นะความหมายแบบที่เราคุ้นเคยกัน แต่ความหมายของคำว่าคุณะหรือคุณในภาษาบาลีนี่ความหมายมีเยอะ นะหมายถึงผ้าก็ได้ หมายถึงผ้าอันนี้ก็ มีเป็นบาลีเนี่ยคุณะแปลว่าผ้าก็ได้ นะส่วนตรงไหนแปลว่าผ้าเดี๋ยวก็ค่อยไปหาอีกทีนะแต่ตอนนี้ท่านถามแค่ กามคุณเฉยๆคำว่าคุณในกามคุณนี้มีความหมายอย่างไร อันนี้จะอธิบายว่าคุณนี้มีความหมายหลายอย่างก่อน ส่วนมีในบาลีไหนบ้าง ก็จะไม่ยกมาทั้งหมดเพราะยกมาเยอะก็เดี๋ยวมึนศีรษะนะเอาพอ พอสมควรให้รู้ว่ามีหลายความหมายว่างั้นเถอะเอาคำคุ้นๆนะ หมายถึง สิ่งที่ เป็น อวัยวะชิ้นส่วนก็ได้เช่นอันตคุณังเนี่ยมีคำว่าคุณะอยู่ข้างหลังอันตคุณนั่นเอง อันตคุณก็คือชิ้นส่วนที่เป็นลำไส้เล็กชิ้นส่วนของไส้ก็คือลำไส้เล็ก นะเป็นชิ้นชิ้นส่วนส่วนนะอันตคุณังก็มีคำว่าคุณะอยู่ข้างหลังนะครับ นะแปลว่าผ้าก็ได้อานิสงส์ก็ได้แปลว่าอวัยวะก็ได้ แปลว่ากลุ่มหรือว่าแปลว่าส่วนก็ได้นะเช่นวโยคุณะก็คือส่วนของวัยช่วงของวัยเช่นช่วงของวัยช่วง เด็กๆหมดไปแล้วอย่างนี้นะเรียกว่าวโยคุณะ นะแปลว่าช่วงวัยส่วนของวัย ส่วนในคำว่ากามคุณเนี่ยแปลว่าเครื่องผูกนะคุณคุณะแปลว่าเครื่องผูกกามคุณะกามคุณ ไม่ใช่แปลว่าคุณแห่งกามไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ได้แปลว่าคุณแห่งกามไม่ได้แปลว่าอานิสงส์แห่งกามหมายถึงเครื่องผูกกล่าวคือกามนั่นเองนะเครื่องผูกกล่าวคือ รูปเครื่องผูกกล่าวคือเสียงเครื่องผูกกล่าวคือ กลิ่นเครื่องผูกกล่าวคือรสเครื่องผูกกล่าวคือสัมผัสทีนี้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเนี่ยเขาเรียกว่ากามนะ กามคุณก็คือเครื่องผูกกล่าวคือกามนะเครื่องผูกมีหลายส่วนหลายอย่าง แต่เครื่องผูกที่เป็นกามก็จะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันนี้เรียกว่าเครื่องผูกคือกาม ก็เลยเรียกว่า กามคุณนะเวลาเราพูดเราก็เลยนิยมพูดว่าติดกามคุณห้านะติดกับเครื่องผูกห้าอันเนี้ย นะพวกภพภูมิที่เกี่ยวเนื่องกับกามภูมินี้จะติดกามคุณห้าเพราะมีเครื่องผูกตัวนี้อยู่มันผูกเอาไว้ รัดเอาไว้นะเกี่ยวเนื่องกับพวกที่ อยู่หรือเวียนว่ายอยู่ในกามภูมินะคนที่จะพ้นจากกามภูมิพ้นจากเครื่องผูกคือกามได้ก็ต้องเป็นพระอนาคามีเป็นต้นไปนะเครื่องผูกที่เกี่ยวเนื่องกับกามเนี่ยก็คือพวกสังโยชน์ห้าอย่างที่รวมๆอยู่เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยมันจะติดอยู่กับกามคุณต่างๆนะครับก็จะมีอะไรบ้างล่ะ มีสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสกามราคะแล้วก็ปฏิฆะนะโดยส่วนใหญ่เวลาพูดถึงตัว เครื่องผูกคือกามเนี่ยนะตัวที่ทำหน้าที่ในการติด นะเพราะว่าตัวเครื่องผูกนี่มันไม่ได้ผูกเองมันเป็นแค่ตัวอารมณ์เฉยๆตัวผูกจริงๆคือตัวสังโยชน์เวลาเรานึกถึงเราก็มักจะนึกว่าเป็นกามราคะสังโยชน์ซึ่งก็ถูกนั่นแหละแต่ว่าตัวหลักๆมันมารวมกันอยู่มันมีห้าตัว ที่ผูกไว้กับกามภูมินะก็คือผูกไว้กับ การเกิดในอบายสี่ในมนุษย์หนึ่งแล้วก็ในเทวโลกหกชั้นนะพวกนี้เรียกว่ากามภูมิมีอยู่สิบเอ็ดภูมิ เป็นภพภูมิของหมู่สัตว์ที่ยังติดอยู่ในเครื่องผูกห้าอย่างนะคือห้าอย่างนี้ยังผูกจิตเขาไว้ได้ อย่างพวกเทวดาเนี่ยรูปสวยๆยังผูกจิตเขาไว้ได้เขาหนีรูปสวยๆไม่ได้ห่วงมันอยากดูมันนะห่วงเสียงเพราะๆติดเสียงเพราะๆส่วนพวกพรหมนะก็เลยไปแล้ว เลยนะแต่พรหมจริงๆก็เลยชั่วคราวถ้าจะให้เลยเด็ดขาดจะต้องตัด สังโยชน์เบื้องต่ำทิ้งก่อนก็คือเป็นพระอนาคามี นะ ถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วท่านก็จะไม่เกิดหรือไม่กลับมาในกามภูมิอีกเลยก็จะไปเกิดที่ พรหมโลกและก็ปรินิพพานในที่นั้นเลยอย่างนี้ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ไม่มีเครื่องผูกโดยประการทั้งปวงแม้จะเป็นเครื่องผูกระดับ รูปราคะอรูปราคะก็ไม่มีนะ ไม่จำเป็นต้องพูดระดับกามนะเพราะว่าเรื่องระดับกามเป็นเรื่องพื้นฐานแล้วนะครับทำนองนี้ นะพวกกามเนี่ยก็เป็นเครื่องผูกในชั้น ต่ำๆนะครับเรียกว่า พวกกามภูมิอย่างนี้ทำนองนี้นี่ความหมายของคำว่า คุณคุณะในคำว่ากามคุณห้า